ลูกโดดใส่ใส่น้ำครับ เติมน้ำเข้าไปออม ใส่น้ำหลายปานใดดอกออม ใส่บักบวบครับพี่น้อง นี่ครับใส่บวบเข้าไป มีบักบวบอย่างเดียวครับมื้อนี้ ครับพี่น้อง มาขี้นกใส่เข้าไปน้ำครับ คนจักหน่อย อ่อมกบอ่อมกบครับพี่น้องมื้อนี้ ออมแบบแข็งๆเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกตอนกินเด้อครับเด้อบัดที่นี่ ค้างไว้มันสุกๆจักหน่อยก่อนครับ สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับแม็คเตือนชวนกินครับ มื้อนี้แม็กสิชวนพี่น้องมากินอ่อมกบครับพี่น้อง อื้อหือ เต็มถาดเลยครับพี่น้อง กบใส่ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับ ออมใส่ผักชีลาวเฮา ผักชีลาวใส่บักบวบ ขาดแต่ผักแง่งครับแต่ว่าใส่ผักอีตูแทนแล้วครับ อืมอ่อมกบครับพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวมีเกี๊ยว มีเกี๊ยวมานำจักหน่อยครับเอาไว้มุมนี้จักหน่อยเด้อพี่น้อง จำเกี๊ยวก่อนครับ คำแรก อืมแม่งวันมาอีกแล้ว <laughs> สดใส่กับอ่อมกบ มีผักชีลาว บริทายตอน เฮ็ด เป็นขั้นตอนให้เบิ่งแต่ว่าถ่ายเป็นคร่าวๆให้เบิ่งอยู่ครับว่าขัวจั่งใดจั่งใดครับ มาครับพี่น้อง อืมอืม อืม กระดงกระดูก ใส่เบิด น้องไข่ กบอ่อนอืม มีหมากมะละ ออมใส่น้ำครับ มะระขี้นกใส่เข้าไปพร้อม เพิ่มความขมครับพี่น้อง อืม อืม เพิ่มลูกโดดน้ำ อืม อ่อมกบแบบสูตรอีสานบ้านเฮาครับ อืม สดออกคำใหญ่เลยครับผมพี่น้อง หวานบักบวบ คันได้ผักกะแง่งมาใส่นี่เว้ยพี่น้องครับ อ่อมกบมันสิเข้ากัน กับผักกะแง่งที่สุดเลยครับ ผักแง่งบ้านเฮานี่ ขอคุยด้วยครับเด้อ อืม อืม ลูกโดดพริกลูกโดดแบบอีสานแบบบ้านๆสดเอาคำใหญ่เลยครับผมพี่น้อง อืม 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 นะครับลูกโดด เดี๋ยวตอนกบจักตอน อืม อืม แซ่บสุดยอดเลยครับผมพี่น้อง สดน้ำแกง อืม เข้ากันสุดยอดเลยครับ ใส่ผักชีลาวน้ำจักหน่อย อืม ใส่เข้าไป อืม อืม ใส่ตอนพร้อมครับพี่น้อง อืม อืมขาโอ้มัน ตอนกบเยืองทึ่ง ลูกโดด บักพริกอันนี้ก็แปลกครับ กินกับลาบกับก้อยนี่เผ็ดเผ็ด มันบ่เฮ็ดสุกแล้วบัดบ่เผ็ด อืม บัดใส่กับก้อยดิบๆบัดเผ็ดครับผมพี่น้อง อืมสดเอาแล้วครับ แกงเมนูอ่อมนี่มันต้องสดโอ้ยตอนกบมันอยู่ทางพี่ ใส่กับบักบวบ อืม หยอดผักใส่จักหน่อยครับขมๆอำลำ อืม คิดอยากกินอ่อมปลาไหลอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามัน หายากยากปลาไหล กินกบไปก่อนครับ อืม อืมใส่ครับเกี๊ยว เกี๊ยวสุ่มๆครับพี่น้องอืม อ่อมกบใส่ลูกโดด อืม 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 มาได้ครับเด้อพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ ถึงอยู่ต่างประเทศแน่ก็ดีครับอยู่ในประเทศก็มากินน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำกันครับผม อืม อืม สดเอาครับ เรื่องแซ่บ อืมยอดผักไซเดอร์ครับนี่ ผมจักหน่อยครับ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้แนวของผมนี่ครับ อื้อหือ อืม บักบวบหวาน ขาดแต่บักเขือ บ่มีบ่หยังเอาบักบวบใส่แทนครับบักบวบใส่อ่อมกบยังแซ่บ อื้อหือ อืมจ้ำกับแก้วครับพี่น้อง หอม หอมบักพริก อืมอืม ใส่กับแก้ว คุยกับยอดผักไส้ครับพี่น้อง อืม อืม เตรียมซ่อนซ้ำสุดท้ายส่งท้ายครับผมพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ มอบให้ทุกคนพี่น้องทุกคนที่เขามารับชมคลิปนี้ครับผมมาแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อพี่น้อง ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม็คเตือนสุดหญิงกับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม็คกันเลยครับเด้อ คลิปหน้าแม็คเสียยังกินข้อติดตามครับผมมื้อนี้ขอตัวจบคลิปออมกบ ไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามขอบคุณครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ